ใบที่ 39 นะครับ ใบที่ 39 คน 2 เพศ อาจจะมองเป็นความสับสน ความไม่แน่ใจ ความลังเล ความกังวล ปิดบังไม่แสดงความจริง นะครับ เป็นคนที่มีสองบุคลิก และเป็น บุคลิกที่ตรงกันข้ามอย่างชัดเจน นะ มีความเป็นชายหญิงในตัวคนเดียว ด้านมืดด้านสว่างก็ว่ากันไป เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะ อารมณ์อ่อนไหวเกินไปละ จะมองว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากๆ มักมี มุมมืดมุมส่วนตัวนะ ที่บางครั้งอาจจะไม่ได้อยากเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้นะ แต่ก็ยังมีด้านที่ยอมเปิดเผยนะ ด้านที่สว่างเนี่ยยอมเปิดเผย ด้านที่เป็นหญิงที่สว่างเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นด้านที่ยอมนะ ยอมเปิดเผยให้รู้ให้เห็นให้รู้จัก ด้านที่สว่าง แล้วก็มีความแบบ ยินยอมให้เขารู้ให้เขาเห็นแหละ เพราะว่าอะไรแต่งหน้าทาปากอย่างดีเลย เขียนคิ้วอย่างสวย ผมยาว ผิวหน้า ดูดี ทุกอย่างโอเคลงตัว นะครับ ส่วนภาพของ ระแนงไม้ด้านหลังเนี่ย มันอาจจะมองว่าอาจจะเป็นการแทน ความหมายที่อยู่ในมุมมืด ในที่มืดมุมปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผย หรือว่าเนี่ย เป็นความคิดสับสนถอยหลังก็ไม่ได้ติดอยู่นะ ถอยไม่ได้ เดินหน้าอย่างเดียว ถอยไปก็ติด นะครับ ส่วนผีเสื้อกลางคืนล่ะผีเสื้อกลางคืน ที่อยู่บนเสื้อเนี่ย ผีเสื้อเนี่ยเป็นตัวแทนของความเป็นอิสระนะปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเองที่ต้องอดทนอดกลั้นมานานออกมา ก็เปรียบเสมือนกับหนอนดักแด้เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการฟักตัวเองเพื่อโบยบินเป็นผีเสื้อที่ปลดปล่อยออกมาแล้วด้วยความที่เป็นผีเสื้อกลางคืนอีกนะ อาจจะมีอิสระในเวลากลางคืน อีกตัวตนหนึ่งที่เป็นอิสระนะครับ ถ้าทายด้านอื่นๆ ในเรื่องของการงานล่ะ การงานถ้าเชื่อมโยงกับบริบทที่เป็นบริษัทนะ บริษัทนี่อาจจะมีหน้าฉากที่สะอาดบริสุทธิ์ โชว์ให้เห็นแต่ด้านดีๆ แต่จริงๆแล้วข้างหลังเนี่ยก็มีเรื่องที่ไม่ดีซ่อนอยู่ หรือเจ้านายหรือหัวหน้าเนี่ยเป็นคนที่ตีสองหน้านะ หรืออาจจะเจอลูกน้องหรือบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาที่แบบตีสองหน้าใส่เราอย่างเงี้ย ต่อหน้าก็ชื่นชม ลับหลังก็นินทานะ ถ้าเจออย่างเงี้ยนะ หรืออาจจะเป็นคู่ค้าเนี่ย ถ้าเจออย่างเงี้ยคือต้องระวังให้มาก อันตรายมากนะแบบนี้ การเงินล่ะ ช่วงนี้เงินก็ ที่ได้มาก็มีทั้ง จากทั้งด้านถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายก็เป็นไปได้ ความรักก็ ระวังเจอคนที่ เป็นความรักที่ค่อนข้างซับซ้อน มีลับลมคมในนะ มีอารมณ์ ความรู้สึกที่ซับซ้อน เช่น คบกับผู้ชายแต่ เอา บังหน้า หมายความว่าอะไร เบื้องหลังอาจจะเป็นคนรักเพศเดียวกันนะ ชายคบชายแล้วก็คบหญิงเพื่อบังหน้า คือไม่ยอมเปิดเผยอะไรทำนองนี้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ ก็เปิดเผยได้นะ ทุกวันเนี่ยก็โอเค โลกส่วนใหญ่ก็ยอมรับได้นะครับ ก็ระวังจะเจอความ ซับซ้อน การหลอกลวง ความไม่ชัดเจนอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของความรัก ก็ยังดูโดดเดี่ยวนะ บางทีมองดูเหมือนยังโดดเดี่ยวอยู่ ไม่ค่อยกล้ายุ่งกับใครด้วยความที่ นะ กล้าๆกลัวๆอยู่ นะครับ